สวัสดีครับทุกคน ค่ำคืนนี้ครับ เป็นค่ำคืนวันอังคารที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีเกมฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะฮะ ก็จะเป็นรอบรองชนะเลิศคู่แรกครับ อิตาลีเจอกับสเปน คิกออฟตอนตีสองนะครับ เดี๋ยวคู่นี้จะเป็นทีเด็ดบวกสิบ ให้ทุกคนได้ติดตามนะครับ แต่ถ้าเป็นแฟนฟุตบอลขาประจำที่ติดตามฟุตบอลในทุกๆวันในทุกๆค่ำคืนนะครับ นอกจากเกมยูโร สองพันยี่สิบ แล้วนะครับทุกคน มันก็ยังมีศึกฟุตบอล เอ ซี แอล หรือว่า เอ เอฟ ซี Champions League ด้วย วันนี้เนี่ยจะเป็นเกมในกลุ่มของท่าเรือนะครับ ตัวแทนจากประเทศไทยนะครับ ท่าเรือจะเจอกับคิดฉีนะ เกมสำคัญเลยนะครับ เล่นตอน สามทุ่ม นะครับ ก็ดึกหน่อยนะ เตะที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ส่วนคู่ในกลุ่มเดียวกันก็คือเซเลโซโอซาก้าเจอกับกวางโจวเนี่ยจะเตะตอน ห้าโมงเย็นนะครับทุกคน เลทแฮนดิแคปเปิดมาแล้วนะครับ ก็เลือกลุ้นเลือกเชียร์ได้นะครับ ท่าเรือกับคิดฉีเนี่ย เจอกันมาตอนนัดแรกเป็นคิดฉีที่ชนะท่าเรือด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องแบบว่าเฮ้ย หวังล้างมือเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับ ก็คือฟุตบอลโคปาอเมริการอบรองชนะเลิศนะครับ ตอนนี้บราซิลเข้าไปรอชิงแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยว อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นอาร์เจนตินาเจอโคลอมเบียนะ จะเล่นตอน แปดโมงเช้าก็คือข้ามวันไปเนี่ยแหละนะ เป็นจะเป็นเช้าวันที่เจ็ดก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าแฮนดิแคปเปิดมาละ เพราะว่าตามหน้าปฏิทินมันก็คือจะเป็นเหมือนแบบว่าคืนวันนี้แหละ นะครับ แต่ว่ามันก็ลากยาวไปเลยนะนะแถบอเมริกาใต้นี่ก็จะมาเวลาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสามรายการที่สำคัญแล้วก็น่าจะอยู่ในความสนใจของแฟนฟุตบอลไทยเรานะฮะ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกแบบลีกรองๆแล้วล่ะ นะครับ โอ้มียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นรอบคัดเลือกด้วยนะ นะครับ ก็เลือกลุ้นเลือก เชียร์ได้นะครับ อ่ะชอบทีมไหน คุ้นชื่อคุ้นหูทีมไหน เฮลซิงกิเนี่ยคุ้นหูไหมอ่าตามลุ้นตามเชียร์ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ อ่ะทีนี้กลับมาคู่เอกที่ผมจะนำมาเป็นทีเด็ดบวกสิบให้กับทุกคนได้ติดตามแล้วกันนะครับ เป็นคู่ไหนไม่ได้นะ นอกจากคู่นี้เลย อิตาลีเจอกับสเปนครับ เป็นคู่เอกเลยครับ รอบรองชนะเลิศนะครับ เรียกว่าเป็นบิ๊กทีมของยุโรปมาเจอกันพอดีนะครับ อิตาลีฟอร์มดีมากนะในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ พวกเขาสามารถแบบโอ้โหเข้ารอบมาด้วยกันเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับ แล้วก็ผลงานไฉไลมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเช็ค rate ก่อนนะครับ แฮนดิแคปเปิดออกมาให้อิตาลีเนี่ยเหนือกว่าสเปนอยู่ เสมอควบครึ่งหรือว่าต่อปอแล้วจ่ายเต็มนะครับ จ่ายเต็มนะฮะ rate เนี้ยถ้าเชียร์อิตาลีเนี่ยได้เต็มนะเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยแต่ถ้าเสียจะเสียอยู่ที่แปดสิบเก้านะครับ นะครับ แล้วก็ถ้าเชียร์สเปนจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้แปดสิบสี่ แล้วก็อีกหนึ่ง rate นะครับเปิดมาก็คือ rate มุมเสมอเลยนะครับเท่ากันเลยนะฮะเชียร์อิตาลีจ่าย ศูนย์จุดเจ็ดสาม เชียร์สเปนจ่ายเต็มนะครับแล้วก็อีกหนึ่ง rate นะครับอิตาลีบังคับชนะ นะครับดูเหมือนว่าเขาจะ เหมือนเทไปทางฝั่งอิตาลีเล็กน้อยนะเหมือนมองว่าอิตาลีอาจจะดูเหนือกว่านะครับอิตาลีบังคับชนะนะครับต่อครึ่งลูกแล้วจ่ายเต็มด้วยนี่ครับจ่ายเต็มนะครับแต่ถ้าเชียร์สเปนก็จ่าย ศูนย์จุดหกสอง นะฮะแล้วก็อีกหนึ่ง rate อันนี้เป็น rate ที่ทางฝั่งของสเปนนะครับคือเชียร์สเปนต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งนะต่อปอนะครับจ่ายเต็มเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้ายอดเสียเนี่ยเสียอยู่ที่ห้าสิบแปดนะครับก็คือสมมุติเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยแต่ถ้าเสียเสียห้าสิบแปด จะเห็นได้ว่าเสียน้อยกว่าทางฝั่งอิตาลีนะนะครับเพราะอิตาลีอาจจะดูแบบเหนือกว่าเล็กๆนะครับ อ่ะก็ rate ที่เปิดมานะครับส่วนสกอร์ over นะยิงมากยิงน้อยนะเปิดออกมาอยู่สี่ rate เลยครับทุกคนมีตั้งแต่สองลูกควบสองลูกครึ่งนี่จ่ายเต็มด้วยแล้วก็ rate สองลูกนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ rate สองลูกครึ่งจ่ายเต็มนะครับจ่ายเต็มตรงนี้ฮะแล้วก็อีกหนึ่ง rate ครับลูกครึ่งควบสองจ่าย ศูนย์จุดห้าสอง นะครับสกอร์สูงนะครับสกอร์สูงแต่ว่าเพื่อนๆจะมองว่าคู่นี้อาจจะยิงกันไม่เยอะก็ไปเลือกเป็นสกอร์ต่ำได้นะครับเชียร์ยิงน้อยก็ได้เหมือนกันเก้าสิบนาทีเชียร์อิตาลีชนะเนี่ยจ่าย สองจุดสี่หก เชียร์สเปนชนะจ่าย สองจุดเก้าสาม แล้วก็มุมเสมอจ่าย สามจุดสองศูนย์ จะเห็นว่าจ่ายทางฝั่งอิตาลีน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่าอิตาลีเนี่ย จะดูเหนือกว่าทางฝั่งสเปนเล็กน้อยนะครับสกอร์จบเลขคี่จ่ายเต็มสกอร์จบเลขคู่จ่าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง อ่านี่คือเก้าสิบนาทีนะครับทุกคน แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะลุ้นแบบเอาตื่นเต้นตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ยก็เปิดเหมือนกันนะครับทุกคนมีหนึ่ง rate ก็คือราคาเสมอแล้วก็อิตาลีต่อปอแล้วก็สเปนต่อปอเห็นไหมครับมันใกล้กันนะครับเปิดมานี่เหมือนกันเลยนะเรื่องแฮนดิแคปแต่ว่ามันจะแตกต่างก็คือ rate การจ่ายเท่านั้น อย่าง rate rate ราคาเสมอเนี่ย จ่ายอิตาลี ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นะแต่จ่ายฝั่งสเปนจ่ายเต็มครับ แล้วก็ rate ฝั่งอิตาลีต่อปอนะครับจ่ายเต็มเหมือนกันแต่ว่ายอดเสียเสียอยู่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสเปนเนี่ยจ่ายเต็มเหมือนกันแต่เสียเสีย จุดสี่เก้าเห็นไหมครับ นะครับก็ยกตัวอย่างก็คือถ้าเชียร์หนึ่งร้อยอ่ะถ้า ต่อปอฝั่งสเปนอ่ะเสียสี่สิบเก้าแต่ถ้าฝั่งอิตาลีอ่ะเสียเจ็ดสิบเอ็ด นะครับยกตัวอย่างตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเสียอิตาลีเสียเยอะกว่านะเสียเสียสเปนเนี่ยน้อยกว่านะครับมันก็เหมือนกับว่าอาจจะ มองว่าอิตาลีเหนือกว่านั่นแหละนะครับก็ยังยังเป็นทางฝั่งอิตาลีดูดีกว่านะ นะที่เขาเปิดออกมาเออแล้วก็ฝั่งสกอร์สูงครึ่งแรกมีครึ่งควบลูกครับทุกคนแล้วก็หนึ่งลูกแล้วก็ครึ่งลูก นี่ครับเปิดออกมาสาม rate ให้ได้เลือกกันแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเชียร์อิตาลีชนะครึ่งแรกนะครับจ่าย สามจุดศูนย์ห้า เชียร์สเปนชนะจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็เชียร์เสมอจ่าย หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ครับ นะนี่คือ rate ที่เปิดมาทุกคนนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูพวกแบบภาพรวมกันหน่อยแล้วกันนะครับผลงานในทัวร์นาเมนต์นี้ อิตาลีเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ด้วยการชนะตุรกี สามศูนย์ นะฮะ ชนะตุรกี สามศูนย์ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มีชนะสวิตเซอร์แลนด์สกอร์เดียวกันเลย สามศูนย์ แล้วก็ชนะเวลส์ หนึ่งศูนย์ นี่คือรอบแรก เข้ารอบมาด้วยกันเป็นแชมป์กลุ่มครับทุกคน จากนั้นในรอบ สิบหก ทีมครับ อิตาลีก็ยังสามารถทำงานได้ยอดเยี่ยมต่อเนื่องนะครับ ชนะออสเตรีย สองหนึ่ง แต่ก็คือว่าเป็นการชนะที่แบบต้องเล่นแบบช่วงต่อเวลาพิเศษนะ แล้วก็ล่าสุดในรอบ แปด ทีมเนี่ยชนะเบลเยียมได้ สองหนึ่ง นะครับ สกอร์เดียวกันเลยนะครับ นี่คือผลงานของอิตาลีนะฮะ แล้วก็มาถึงในรอบรองชนะเลิศที่จะเจอกับทางฝั่งสเปนนะฮะ ส่วนสเปนเนี่ย ผลงานในรอบแรกเนี่ยอาจจะดูแบบกระท่อนกระแท่นเหมือนกันนะ เพราะว่า สองเกมแรกเก็บได้สองแต้มเห็นไหมเสมอกับสวีเดน เสมอโปแลนด์นะครับ แล้วก็มาชนะสโลวาเกีย ห้าศูนย์ แล้วก็รอบ สิบหก ทีมชนะโครเอเชีย ห้าสาม แต่ว่าก็เป็น ห้าสาม ที่ค่อนข้างต้องออกแรงเหนื่อยนะครับ เพราะว่าต้องต่อเวลาพิเศษนะครับ แล้วก็เจอกับสวิตเซอร์แลนด์ เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที แล้วก็เอาชนะจุดโทษ แล้วก็ถึงผ่านเข้ามารอบรองชนะเลิศนะครับ ผลงานดูค่อนข้างจะกระท่อนกระแท่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยมองว่าฝั่งอิตาลีดูดีดูเหนือกว่านะครับ ส่วนตรงนี้มาดูตัวผู้เล่นแล้วกันนะครับ อิตาลีจะมีปัญหาเล็กน้อยตรงแบ็กซ้ายนะครับ ทางสปินาโซล่าเนี่ยเจ็บเล่นไม่ได้นะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นเอเมอร์สันที่ได้ลงแทนนะครับ ส่วนคนอื่นๆก็ตัวหลักครับ ดอนนารูมา คิเรนี่ โบนุชี ดิโรเรนโซนะครับ แผงเกมรับนะครับ บาเลล่า จอร์จินโย แล้วก็แวลติตรงกลางนะครับ อินเซีย อิโมเบเร่ แล้วก็เคลียซ่าได้เป็นสามตัวรุกนะครับ ส่วน สเปนเนี่ย โอ้โห เรียกว่าตัวหลักน่าจะพร้อมนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอาการบาดเจ็บอะไรเลยนะครับ อุไนซิมอนประตูนะครับ แนวรับก็อเมริกาป๊อกกับเปาตอเลสนะครับ อัฟริเกต้าแบ็คขวา จาริอบาแบ็คซ้าย ตรงกลางนี่ก็เปดี้ บุสเกต โกเก้เล่นร่วมกันอยู่แล้ว แล้วก็มีตัวรุกนะครับ โมราต้านะเป็นหน้าเป้า แล้วก็เฟรันตอเลสกับดานิโอโมน่าจะเป็นตัวสนับสนุนด้านข้าง นี่คือ คาดการณ์จากวูสกอร์ครับที่เขาคาดการณ์ของ สิบเอ็ด ตัวจริงคู่นี้นะครับทุกคน ทีนี้เรากลับมาดูแฮนดิแคปแล้วกันนะครับทุกคน เปิดออกมาแบบนี้นะครับ ใจจริงผมดูอิตาลีเต็มๆในเกมกับเบลเยียมแล้วผมชอบมากเลยนะครับ ทีมเวิร์กดีนะครับ ตัวผู้เล่นมีความมุ่งมั่น แล้วก็เป็นบอลที่เน้นในเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสในการเข้าทำประตู ไม่ใช่เป็นอิตาลีที่เล่นเกมรับแล้วจะมาดักรอโต้กลับไม่ใช่ อันนั้นบอลน่าเบื่อนะครับ อิตาลีชุดนี้เนี่ยของโรเบโตมันชินีรู้สึกว่าเล่นสนุกแล้วน่าเชียร์จริงๆนะครับ ผิดกับทางฝั่งของสเปนที่เล่นแล้วดูอึดอัด เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้สู้กันด้วยแท็กติกแน่ๆ แล้วผมมองว่าบอลอิตาลีน่าเชียร์นะครับ แล้ว rate เปิดมาแบบนี้ ผมยังเชื่อว่าอิตาลีดีพอที่จะเฉือนสเปนใน เก้าสิบ นาที เพราะฉะนั้นทีเด็ดบวกสิบให้เลือกเชียร์อิตาลีครับ อย่าลืมนะครับทุกคน ลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ